สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับผมจะมานะครับรีวิวอ่า Calestella นะครับหรือเทคาคุย่านะครับก็เป็นโปเกมอนอีกตัวหนึ่งนะฮะเป็น Ultra Beast นะครับผมในการ์ตูนนะก็เป็นโปเกมอนธาตุเหล็กธาตุบินนะครับเดี๋ยวไปกันตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้และชมคลิปเมื่อกี้นี้ผ่าน playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้ครับที่หน้าช่องได้เลยนะครับก็อีกช่องนึงก็การกด Super Thanks ขอบคุณนะครับใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดในช่องได้เช่นกันนะครับเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะฮะก็สำหรับตัวนี้ครับ Calestella หรือเทคาคุย่านะครับก็เป็นโปเกมอนสุ่มกาชานะครับการันตีเทพนะครับในวันนี้เลยนะครับผมก็เป็นโปเกมอนนะครับธาตุบินแล้วก็ธาตุเหล็กนะครับผม stat เนี่ยนะครับ เจ็ดร้อยสามสิบแปดนะตัวนี้ก็เป็นโปเกมอนโจมตีสายเวทนะเป็น special attack แต่ว่า stat เด่นของเขาคือเลือดนะหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับพลังป้องกันกายภาพนะฮะ speed นะครับ แล้วก็โจมตีเวทหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วก็มีพลังป้องกันที่ค่อนข้างเยอะนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับผมตอนเรารีสายฟ้าแน่นอนครับเราก็รีสายฟ้าให้ติดทุกอันแหละนะครับแต่เราไม่ต้องไปล็อกมันนะเพื่อที่จะยัดไบแม็กไปได้ก่อนนะครับเพื่ออัพพลังให้มันสูงขึ้นนั่นเองนะครับผม อ่าโอเคก็ นิสัยเนี่ยนะครับสำหรับตัวนี้ครับนิสัยให้เป็นโบราณนะ โบราณก็จะเพิ่มพลังโจมตี เวทลดพลังโจมตีกายภาพนะครับผมในส่วนของคุณสมบัติเนาะเดี๋ยวเราไปดูตรงสมุดกันนะครับผม ในส่วนของคุณสมบัตินะฮะเทคาคุย่านะตัวนี้นะครับผม นี่ครับก็คุณสมบัติที่หนึ่งนะฮะแนะนำนะครับมีอยู่แค่ไม่กี่อย่างหรอกนะครับที่แนะนำอ่าที่จะแนะนำจริงๆก็จะมีอยู่อันนี้นะครับ speed up ผมอยากใช้ speed up มากกว่านะครับ หรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้เป็น Fog ก็ได้เพิ่มอัตราการหลบนะ คุณสมบัติที่สองเนี่ยนะฮะก็ มีหลายอันเหมือนกันนะครับ ถ้าผมมองนะ เนี่ยก็จะมีตัวนี้นะครับเมื่อเราโดนสถานะจะเพิ่ม speed นะครับผมแล้วก็เมื่อติดสถานะจะเพิ่มหลบหลีกอะไรประมาณนี้มากกว่านะผมว่าน่าจะ work กว่านะครับ ต่อมานะครับผมก็มาดูกันที่ความสัมพันธ์เนาะก็จับได้เยอะมากๆนะครับเริ่มกันที่ ตัวอากาเนลก่อนแล้วกันนะครับอากาเนลเนี่ยจะให้เป็นเลือดนะแล้วก็มีทาปูทาปูโคเอโคให้ speed นะครับ แล้วก็ เรจิสติลนะครับให้โจมตีเวทนะครับแล้วก็เซคคลอมเนี่ยจะให้เป็น speed นะครับผมนอกจากนี้ก็จะมีปลดด้านบนได้อีกครับก็มีพวกพีเจียนนะครับ มีโซโลอาร์คนะฮะแล้วก็มีอีวาร์คล่าง พิเศษนะครับผมแถวล่างเนี่ยนะฮะจะมีตัวโบแมนด้านะครับแล้วก็มีเดนจูโมคุนะครับตัวสายไฟแล้วก็มีเมทากรอสนะครับผม ก็มาปลดเพิ่มได้นะจะได้ stat ค่อนข้างเยอะนะครับผม ส่วนนะครับอาอาวุธที่ใช้ถือเนี่ยนะครับธาตุบินธาตุเหล็ก อาวุธจะมีอยู่ด้วยกัน สอง ชิ้นนะฮะ อาวุธชิ้นแรกเนี่ยนะครับ ถ้ามองเป็นธาตุบินนะฮะก็ให้ใส่เป็นเขี้ยวมังกรได้นะครับ อย่างเงี้ยเขี้ยวมังกร Dragon Teeth นะครับผม ถ้าเกิดเราใส่เข้าไปเนี่ยปึ้งเนี่ยมันก็จะ stat เพิ่มเติมเนาะ นอกจากนี้นะครับเราก็ยัดนะครับข้างในได้ก็จะมีกล่อง base นะครับผมกล่อง blessing นะฮะ ก็สำหรับตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะเน้นไปทางด้านหลบหลีกก็ได้นะ เนี่ยถ้าเป็นหลบหลีกก็จะเป็นกล่องสีเทาๆนะฮะนะครับผมถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยจะเพิ่มอัตราการควบคุมอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเน้นทางป้องกันอะไรเงี้ยนะครับผมถ้าเกิดเราใส่เข้าไปเนี่ยเราก็จะได้ stat เพิ่มเติมเห็นปะอ่าประมาณนี้นะ ก็สวมใส่ได้อ่าอาวุธอีกชิ้นหนึ่งของมันเนี่ยก็คือตัวนี่ก็ได้ครับเป็น Metal Coating นะฮะก็เพิ่มพลังที่เป็นเกี่ยวกับธาตุเหล็กได้นะครับผมโอเคถัดไปนะฮะผมก็จะเป็นในส่วนของพวกอ่า Apricot Ribbon เนี่ยก็ไปหาใส่ได้นะครับตามที่เรามีเลยนะครับเน้นเน้นทางด้านเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังป้องกันได้เยอะนะครับผมในส่วนของด้านความสนิทกับความผูกพันเนาะความสนิทเนี่ยก็อัพตามเลเวลอยู่แล้วนะครับสมมติเลเวลเราเยอะใช่ไหมเราก็อัพให้เต็มที่เลยส่วนคะแนนผูกพันเนี่ยนะครับก็ให้เราทำการปลดล็อกก่อนนะครับค่าความสนิทเป็น เก้าสิบ นะถึงจะปลดคะแนนผูกพันได้โดยใช้กล่องนะครับยันทำลายนะครับกับกล่องทำลายนะครับมันจะทำให้เราอัพพลังของตัวอ่าเทคคาโคย่าเพิ่มขึ้นนะครับผมอ่ะเรามาดูอ่า ability กันนะครับเป็น skill นะครับเริ่มกันที่นะครับ skill ติดตัวนะครับ Beast Boost นะครับเมื่อต่อสู้เนาะนี่ครับก็นะครับก่อนที่จะตีบวกสะสม หนึ่ง ชั้น delay ให้กับตัวเองนะครับทุกชั้น delay จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับทางเวท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด speed ลง สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเองเนาะแล้วก็สามารถนะครับบวกซ้อนทับกันได้ ห้า ครั้งง่ายๆเลยก็คืออ่าจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับแต่แลกมาด้วยการลด speed นะครับผมแล้วก็โปเกมอนอื่นจะลบ buff ออกไม่ได้นะครับผมง่ายๆเลยก็ถือว่าดีนะครับแต่ก็ถ้าเน้นโจมตีนะพูดถึงนะครับผมถัดไปเป็นอ่า Automaite นะครับผมก็จะเป็นนะครับอ่าเป็น debuff นะครับผมเป็น buff นะก็คือจะลบ debuff ตัวเองออกทั้งหมดนะครับถ้าตัวเองติด debuff delay อยู่นะครับจะลบ buff delay ทั้งหมดนะครับแล้วก็ทำการเพิ่ม speed ให้กับตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เป็น skill แก้ทางเห็นปะ skill นี้ลด speed skill นี้แก้ทางถูกปะครับต่อมาเป็น skill โจมตีเป็น Smackdown นะครับจะสร้างความเสียหายเป็นธาตุหินทุกครั้งที่ออกจาก skill นะครับจะเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสะสมไปสาม turn แต่ว่าเราออก skill สามครั้งเนี่ย damage ครั้งสุดท้ายเนี่ยจะแรงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับสามารถโจมตีโปเกมอนที่บินอยู่เจาะดินได้ด้วยนะครับ skill นี้ถัดไปเป็นอ่า Heavy Bomb นะครับ Heavy Bomb เนี่ยจะเป็น skill โจมตีธาตุเหล็กนะครับ damage แปดสิบ ด้วยกันไม่มี ซี ซี นะหินเหล็กแล้วก็ ultimate ครับเป็น Air Slash นะครับสร้างความเสียหายเป็นธาตุบินนะครับทำให้เป้าหมายติด stun หนึ่ง turn แล้วครับ skill นี้มีโอกาสติด critical สูงนะครับก็คือตีติดทุกครั้งแหละนะครับถ้าเกิดเขาขึ้นคำว่าติด critical สูงนะคือสังเกต damage จะเป็นสีแดงนะ damage แรงมากนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเลยก็จะมี skill โจมตีค่อนข้างแรงสำหรับตัวนี้แล้วก็มี skill แก้ทางลด speed ด้วยทำให้เราเพิ่ม speed ขึ้นมานะครับผมนอกจากนี้ครับเขาสามารถที่จะทำการทำลาย skill ได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับในส่วนของทำลาย skill นะฮะ โอเค ในการทำลาย skill เนี่ยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ skill passive กันนะครับ skill passive นะครับ มันจะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นโปเกมอนธาตุบินนะครับ หรือเหล็กนะครับหนึ่งตัวในการต่อสู้จะเพิ่ม speed สามเปอร์เซ็นต์พลังโจมตี สี่เปอร์เซ็นต์ให้กับตัวเทคาคุย่าตัวนี้นะครับผม ก็ถือว่าเป็น skill ที่เปลี่ยนไปเลยนะ แล้วก็ skill นี้นะครับ Automatic เนี่ยนะครับ จะเป็นการใส่ buff ให้กับตัวเองใช่ไหม พอนะครับ มันเปลี่ยนเป็น Automatic แบบเท่ๆตรงนี้นะครับ เป็นท่าใหม่นะ ก็คือจะลบล้าง debuff ตัวนี้ทั้งหมด แล้วก็ฟื้นฟูเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม แทนนะครับผม จาก speed เนาะ คือถ้ามันติดตรงนี้ปุ๊บ ติดตรงนี้ปุ๊บ speed ก็ไม่ได้มีผลอะไรถูกปะ ต่อมา skill Heavy Bomb เนี่ยนะครับ มันจะถูกเปลี่ยนไปเป็น Aerobatic นะครับผม Acrobatic นะ เป็น skill โจมตีธาตุบินนะฮะ ก็ ทุกครั้งที่เราใช้ skill นี้นะครับ จะเพิ่มแรงโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn ก็คือ หกสิบ แหละนะครับ ก็คือง่ายๆเลยมันเปลี่ยนจาก skill ธาตุเหล็กเป็นธาตุบินนั่นเองนะครับ แล้วก็แรงสูงสุดถึง แปดสิบ ด้วยกัน ส่วน Ultimate เนี่ยนะครับ ที่เราเห็น Air Slash เป็นธาตุบินเนี่ยนะครับ มันจะถูกอัปเกรดนะครับ เป็น Air Slash นะครับ เป็นธาตุที่แรงขึ้นนะ ก็จะลบล้างนะครับเกราะอมตะของเป้าหมายทั้งหมด ก็คือเป้าหมายฝั่งตรงข้ามมีเกราะอมตะก็จะลบล้างทั้งหมด แล้วก็สร้างความเสียหายธาตุบินนะฮะทำให้หมายจะ stun หนึ่ง turn นะครับ damage แรง หนึ่งร้อยห้าสิบ ด้วยกันนะครับ ก็คือเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็คืออ่าลบโล่อมตะของเป้าหมายนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่า ทำลาย skill นะครับโปเกมอนที่ทำลาย skill ก็มีไม่เยอะ แต่ว่าตัวนี้ทำลายได้ก็ถือว่าอ่าแตกต่างออกไปนะครับผม ถัดไปนะฮะ skill ลึกลับเนี่ยนะครับ ก็แน่นอนครับให้เราทำการเปิด skill ลึกลับให้ได้ครบ แปด ช่องก่อนนะครับ โดยใช้อ่า skill แบบปกติแหละเปิดไปนะฮะ พอเราเปิดเสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะ skill ที่น่าสนใจในการยัดเนี่ย skill กรอบทองก็จะมีโล่อมตะเนาะ critical ต้านทาน damage นะครับผม เพิ่มพลังโจมตี speed เด้งเลือดนี่ครับ จิตวิญญาณการต่อสู้อันนี้เพิ่มความโกรธอันนี้แนะนำมากๆ ให้ใส่กับโปเกมอนทุกตัวได้ก็ยิ่งดีนะครับ อันนี้ก็เป็นระบำดอกไม้จะฟื้นฟูเลือดเนาะนี้ซึมซับนี่ดีมากเลย ทุกครั้งที่เราโจมตีจะเปลี่ยนเลือดอาจจะเปลี่ยนการโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเลือดนะ ถือว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็พวกสังเคราะห์แสงก็ใส่ได้นะครับ ถัดไปนะฮะจะเป็นในส่วนของอ่าเครื่องประดับนะฮะ ประดับเนี่ยนะครับแน่นอนครับอ่าโปเกมอนพื้นฐานเลยแนะนำให้ใส่ประดับกรอบสีทองนะครับ ประดับกรอบสีทองเป็นแบบไหนก็คือประดับแบบนี้นะครับเนี่ยพวก กรอบทองธรรมดาเริ่มแต่ระดับ หนึ่งถึงห้า นะครับผมก็แนะนำให้ใส่ระดับ ห้า ได้เลย มันทำไม่ยากเนาะ มันก็แค่กดอัปเกรดของไปเรื่อยๆนะครับ พวกระดับ ห้า เนี่ยนะครับ สมมติยกตัวอย่างเช่น ผมแนะนำให้ใส่สคราฟิกนะครับ ถ้าเราใส่สคราฟิกทั้งหมด สาม ชิ้นเนี่ยนะครับ พร้อมกันเนาะ มันจะได้ orb แถว สอง ที่เป็นสีเขียวเห็นไหมฮะ อ่า ก็คือจะได้พลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ speed สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะให้กับตัวที่สวมใส่เนาะ ในการทำประดับแบบนี้นะครับ มันสามารถทำจากประดับสีขาวได้ปกติเลยนะครับผม ถ้าทำประดับอ่าลด ถ้าเป็นประดับลดเวลได้ก็ดีมากนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็สามารถทำประดับเซตพิเศษตรงนี้ได้นะครับ พวกเซต Supreme เซต Eternal เซตโอโอเนี่ยนะครับ ทุกอันเนี่ยมันจะมี orb แถวสามสังเกตไหมสมมติเซต Supreme เนี่ยจะมี orb แถวสามเพิ่มเข้ามานะครับ จะมี Critical เพิ่มมานะครับ เนี่ยลดความเสียหายเพิ่มความเสียหายนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือทำได้อีกนะฮะ ก็คืออัปเกรดจากสีทองขึ้นมาอีกนะครับผม ก็คือใช้ประดับทองซ้อนประดับทองเข้ามาอีกทีหนึ่งวิธีการทำเนี่ยเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับผมก็ลองทำกันดูแต่ว่าพื้นฐานเลยใส่ประดับกรอบทองปกติก่อนนะครับผมนะฮะ โอเค ถัดไปนะครับ นอกจากนี้นะครับประดับข้างในเนี่ยมันสามารถที่จะยัดนะครับตัวหินตรงนี้ได้นะครับเนี่ยเรายัดเข้าไปข้างในเนี่ยนะฮะมันก็จะเพิ่ม ability ได้แล้วก็ตีบวกได้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น ability เลือดนะฮะโจมตีกายภาพโจมตีเวท speed ป้องกันกายภาพป้องกันเวทสามารถสวมใส่ได้หมดนะครับมันทำให้ประดับมันเก่งขึ้นนะครับประมาณนี้นะครับผม อ่าก็พยายามใช้ให้มันคุ้มค่าแล้วกันนะฮะ ต่อมานะครับอ่าการฝึกก็แนะนำให้ฝึกสัก ยี่สิบห้า ไปเลยนะครับผม เสริมการฝึกก็บวกๆไปนะครับผมยีนเนี่ยนะครับให้อัพยีนจนถึงยีนอำนาจก่อนนะครับไม่ต้องรีบนะยีนอำนาจเต็มปุ๊บเนี่ยมันจะปลด skill ยีนตรงนี้ skill ยีนเนี่ยนะครับในสาม turn จะเพิ่ม speed ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับหลังจากถูกโจมตีจะเพิ่ม damage ถาวร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น skill ยีนที่เป็น passive ค่อนข้างดีนะครับผม ก็นะครับเดี๋ยวเราไปดูการออก skill กันนะครับตัวนี้ไม่ได้มีเท่าที่ผมเห็นนะคือยังไม่เห็นร่าง master นะแต่ว่าสามารถเอาไปจัดทีมเป็นทีมบินได้นะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูการออก skill กันสำหรับตัวมันเองก่อนนะครับผมปะ ก็เดี๋ยวจัดประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปหาคู่ต่อสู้กันนิดนึงนะครับผมไปดูกันเลยครับ อ่ะลุยเลยนะครับไปสู้กับพลังหกล้านแล้วกันนะครับผม อ่ะตัวเดียวโดดๆนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับยังไม่ได้อัพอะไรทั้งสิ้นเนาะ อันนี้นะครับเป็น ไอ ดี ของน้องทางบ้านเนาะ อ่ะโอเคนะครับก็ เนี่ยมาถึงนะครับก็จะมี skill ลบล้าง debuff นะฮะ skill เพิ่มความเสียหายอ่ะผมใช้ skill นี้ก่อน เป็นคูณหนึ่งนะครับ skill สีมันสวยมากนะมันเป็นออรงออร่านะอ่ะใช้ skill ธาตุหินเลยนะครับเป็น smackdown ทุกครั้งที่โจมตีจะแรงขึ้นเรื่อยๆอ้าวตายเลยทีเดียว <laughs> แรงจัดนะฮะ อ่ะเป็นธาตุเหล็กตีทะลุไปก่อนโอ้โห skill แม่งแบบเป็นไอ้นั่นเลย โอเคเดี๋ยวตี skill นี้ก่อนผมอยากดู skill ธาตุเหล็กอะเป็น Heavy Bomb แรงจัด ต้องสู้กับพวกพลังสิบล้านแล้วนะ Ultimate นะครับเป็น Air Slash เดี๋ยวผมใช้ skill นี้ก่อน อ่ะเดี๋ยวใช้ Air Slash ทีหนึ่งเดี๋ยวผมต้องไปเพิ่มตัวที่เก่งกว่านี้แล้วนะ โอ้สวย skill สวยมากแรงมากเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปหาคู่สู้ใหม่นะครับ เจ็ดล้าน เจ็ดล้านก็ได้มา สู้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูการจัดตัวนะและการเล่นเป็นทีมนะครับ ว่ามันเล่นประมาณไหนนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ตีแรงมากๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเล่นเล่นทีมบินกันนะผมเห็นนะเล่นทีมบินกันเยอะมากนะครับ นี่ครับนี่อยู่ในกาชานะครับถ้าเกิดใครอยากได้ตัวนี้นะไปสุ่มกาชาได้เลยนะครับวันนี้เลยนะ นานๆจะวนมาทีนะครับผม อือหือเดี๋ยวผมใช้คูณสองได้ไหมนะครับผม อ่ะตีก่อนนะครับ ถ้าเป็นร่าง master เนี่ยเอ้ยถ้า master ถ้าเป็นร่างเอ้ยโห ถ้าเป็นร่าง skill ทำลายเนี่ยนะครับมันจะตีทะลุโล่ป้องกันได้ด้วยนะครับ ต้องไปกดทำลาย skill ให้ได้นะมันจะช่วยได้เยอะเลย อ่ะลงมาเลยนะครับโดนครับผมเรียบร้อยบินอยู่ก็โดนได้นะครับ skill สองนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะนี่คือการออก skill เดี๋ยวเราไปดูการจัดทีมกันนะครับผมว่าจัดยังไงนะ ปกติทีมบินเนาะจะต้องมีตัวนี้นะครับ ยักษ์เขียวนะ แล้วก็ คือทีมบินมันจัดได้เยอะมากนะครับเลคอซ่าอะไรเงี้ยนะฮะ อ่ะผมจัดแบบนี้ก็ได้ตัวนี้ครับทีมบินนะ อ่ะลองดูแล้วกันนะ อ่ะสู้กับตัวนี้เลยพลังยี่สิบล้านนะ ลองดูก่อนนะไม่รู้จะไหวไหมนะครับ มา ลองดูนะฮะนี่คือทีมบินนะฮะสุดยอดของทีมบินนะครับผมมาถึงก็เปิด buff ก่อนเลยนะฮะให้ยักษ์เขียวเปิด buff นะครับมันจะได้ ability กระจายเลยดูดิได้อย่างเยอะ <laughs> ขึ้นกันทุกตัวทุกอันนะฮะอ่าแล้วก็ตามด้วยเลคอซ่าครับสงสัยจะตายเลยทีเดียว เลคอซ่าท่าแรกเนี่ยเขาจะลบ debuff ฝั่งตรงข้ามนะครับอ่ะโอเค skill ไพครับนี่เลยครับใส่ buff ตัวเองก่อนนะแล้วก็ตามด้วย skill ตีอื่นนะครับนี่ อ่าเลคอซ่าครับจัดเลยครับเดี๋ยวให้เลคอซ่าใช้ ulti นะ โดนครับ มา เอาดิทำอะไรต่อเลือกมา เอ้ยได้แค่นี้เองเหรอมาครับเลคอซ่าลบ buff เลยนี่ครับ buff หายหมดนะ อ่ะใช้ท่านี่เลยครับ smackdown นี่ครับโดนไปดิชุดมาสบายๆครับ คือไอตัว อ่า ไอเทคาคุย่าตัวนี้นะครับพอมันได้รับ buff ของทีมธาตุบินเนี่ยมันจะเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับทั้งอึดทั้งถึกทั้งเร็วทั้งแรงนะครับ อยู่ตีแรงมากๆเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าสนใจมากนะครับ อืมโอเคเรียบร้อยดีนะประมาณนี้นะนี่คือการออก skill คร่าวๆนะครับของตัวนี้นะครับผม อ่ะก็มารีวิวให้แล้วนะครับสำหรับน้องๆที่ฝากถามกันมาว่าตัวนี้มันเก่งไหมมันใช้ดีไหมอะไรเงี้ยก็อ่ะมารีวิวตามคำขอเนาะพอดีมันมีสุ่มกาชาพอดีนะครับผมโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆมาคลิปหน้านะครับผม See you.